นี่วันนี้น้องพาวตะวันมาเที่ยวไหนคะ หนูดูพี่แพรวค่ะ
นี่มานี่
วันนี้พี่แพรวพาน้องพาวตะวันมาเที่ยวพัทยา
ตะวัน
ตะวันมาดูก่อนในดูในหนังสือก่อนตะวันมาดูพี่เต่าที่พัทยาใช่ไหมคะ โอ้ ชอบตะวันชอบดูสัตว์ค่ะวันนี้พาตะวันมาดูสัตว์ที่พัทยาค่ะ โอ้โหคือใหญ่คือคักใหญ่เลยโอ้โหดีใจดีใจโอ้โหดีใจดีใจโอ้พาตะวันชอบดูสัตว์ค่ะ อันนี้ช้างค่ะ นี่วันนี้น้องพาตะวันมาเที่ยวไหนคะ หนูดูพี่แพรวค่ะ
นี่มานี่
วันนี้พี่แพรวพาน้องพาวตะวันมาเที่ยวพัทยา
ตะวัน
ตะวันมาดูก่อนในดูในหนังสือก่อนตะวันมาดูพี่เต่าที่พัทยาใช่ไหมคะ โอ้ ชอบตะวันชอบดูสัตว์ค่ะวันนี้พาตะวันมาดูสัตว์ที่พัทยาค่ะ โอ้โหคือใหญ่คือคักใหญ่เลยโอ้โหดีใจดีใจโอ้โหดีใจดีใจโอ้พาตะวันชอบดูสัตว์ค่ะ อันนี้ช้างค่ะ